ลมมอเตอร์เวย์
หนึ่งสองสาม
ฮอดสะพานสูงแล้วบัดนี้พี่น้อง เบิ่งเด้อบัดนี้
โอ้
ถนนสูงสะพานใหม่
ว่า
มอเตอร์เวย์ใหม่
ตัวกั้นเสียงพร้อม
กันเสียงคือกันอย่างนั้น
กันเสียง
กันน้ำลำน้ำคลองบ่ให้เห็นน้ำลำน้ำคลอง
บ่แม่นบ่ทันได้ฮอดลำตะคอง
ฮอดไสกันนี่
กันเสียงอันนี้รบกวนบ่
โอ
อันเดี้ยวกังหันลม โอ้โห
เอ้ ยเมืองไทยมาเจริญแท้
น้องปื้ม น้องปื้มดูกังหันลมสิลูก
ดูดูดูปื้ม
นี่เห็นไหมนี่
อันนี้เข้าอุโมงค์แล้วนี่
โอ้โห
ประเทศไทยทำไมเจริญมากขนาดนี
ตัวกันเสียงบ่
้ เพียอุโมงค์ใหญ่อยู่ข้างบนน่ะ
เป็นตัวซับเสียงมั้ง
โอ้ ยสุดยอดนะ
ว่าล่ะโอ้โห
ทำไมสร้างได้ขนาดนี้ ดูสิ
ยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับ
โอ้โห นกเข้ามาก็ออกบ่ได้ นกออกบ่ได้เลยเข้ามาในอุโมงค์
สิเป็นตัวซับเสียง
หาทางออกยากฮะ
สิเป็นตัวซับเสียงแล้วบ่ไว้เสียงรบกวน
ไปรบกวนไผ
ทั้งแล้วมันให้เป็นสั่นคิดว่า
บ่แมน ซับเสียงอันนี้เป็นศิลปะ
แม่นบ่
ที่ทำให้คนได้ ประเทศอื่นมาเห็น ก็สิได้ ฮือฮา อัศจรรย์นำ ทางถนนของประเทศไทยบางช่วงเพิ่นเฮ็ดเป็นบางช่วงแม่นี่ มันเป็นความ
ต้องมีความหมาย
วิศวะที่ออกแบบให้
ต้องมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่งแหละครับ
มีความอัศจรรย์
บ่ล่ะโอ้
นี่ลำตะคองบาทนี่เห็นแล้วลำตะคอง
ยธรรมชาติ
ดูไหมน้ำลำตะคอง
บ่ล่ะลำตะคอง
โอ้โหถ่ายลงลำตะคองด้วยลูกสวยจังเลยอย่าวิ่งเร็วเด้อ
โอ้โห พี่น้องเอ้ยงามหลาย
วิ่งช้าๆ เมาตะเบิงถนนตกรถตกถนนนี่
บ่ล่ะกอไผ่
โอ
หน่อไม้กำลังออก
้ นี่ล่ะสักวันหนึ่งเราต้องได้ขึ้นถนนเส้นนี้ มองอยู่ตาข้างล่างว่าปันไดน้อสิได้ขึ้น
ผู้เด้ดูทางขนานกัน
บาดนี้ได้ขึ้นแล้วถนนสูง
มิตรภาพ
นี่มันจังแม่นมาเที่ยว มันจังได้ขึ้นถนนสูงแต่ก่อนโอ้เสากังหันลมแม่
บักใหญ่อยู่เด้นะคน
งามคักแท้นี่แม่ น้องแป๊วดูดิ
ข้างหันลม
กังหันลมสวยไหมอยู่บนหลังภูเขานู่น โอ้โห
อย่างงามเลยครับพี่น้อง
สวยสวยสวยถนนสวยมาก
อากาศยามเช้าแดด พออ่อนๆครับแสงแดดยามเช้า
สูงเพียงกันครับเหยียบสิเพียงหลังภูเขาถนนแม่
งามตา
เฮ็ดได้ดีคักแท้ สุดยอดเนาะ
งามหลายพี่น้องเอ้ย
ออกแบบได้สุดยอดแล้วกัน
อย่าเบิ่งดู ภูเขา ปื้มครับปื้ม ปื้มเอ้ยดูนู่นหน่อย เห็นไหมน่ะ
ช่างที่ทำสะพาน
เห็นไหมน่ะน้ำ
ดูน้ำลำตะคองสิ
ลำตะคองน่ะเห็นไหมน่ะ
น้องปื้มอยากอาบน้ำลำตะคองหรือจะไปอาบทะเล
อาบทะเล
เอาไม่ลงลำตะคองลองดูเหรอน้ำจืดกับน้ำเค็มมันก็คนละอย่างดิ
กระโดดลงนี่แหละกระโตนจุ๋มลงไปเลยปื้ม
กระโดดลงไปเลยอ่ะ
มุดน้ำลงไปเลยเนี่ยนี่ ลำตะคองโอ้โห
น้ำลำตะคลอง
ปาดโถ
โอ้เข้าเจ้าเปิดให้ขึ้นมาชมวิวจะเป็นดีคักเลย
ธรรมชาติ งดงาม โอ้
สวยสดงดงามมากๆเลย
เสาไฟถ้าเสาไฟก็เป็นตา อ่อนซ่อนมีศิลปะ
เสาคู
คุณ คู่ขนานไปเลย
ออกสองข้าง
โอ
เห็นยามมื้อคืน้นี่สว่างไสวมากเลยเด้
น่ะ
บ่ได้ว่ามืดเด้นี่
แจ่มเลย
พูดอยู่ข้างล่างกับพ่อข้างล่างไฟข้างล่างก็หลายเด้นั่น
ดูเบิ่งถนนสิไปดูพุ่นล่ะเฮาเลียบข้างเขาไปเลยเนี่ย
เป็นสันเป็นโอ้ข้างหน้าพูดน่ะถนนน่ะ
มึงดูเลียบ พุ่นล่ะเลียบริมเขาไปเลยถนนน่ะ
โอ้ยสุดยอดเลย
โอ้งดงามหลายพี่น้องเอ้ย
งาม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 อยากให้พ่อมาเห็นเนาะ
ธรรมชาติ เออ
เดี๋ยวตูนพ่อเราก็ได้มาขี่นะ
นี่นะข้างลำตะคอง
พูด
พุ่นล่ะข้างเขาแม่
เส้นลำตะคอง
โอ้ยพุ่นล่ะถนนน่ะ
สวย สวยมากๆเลย
ที่เฮาแล่นอยู่นี่
ร้านค้าอยู่ข้างล่างเฮา
ทางใต้ก็แล่นเพราะทางใต้
ร้านอาหารอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวอย่าพึ่งนี่เด้ออย่าพึ่งสโล ดูความสวยงามอลังการของถนนไปก่อน ทำได้ยังไง
อันนั้นเห็นบ่
ขอชื่นชมคนทำ
อันนั้นถนนทางเลียบทางมิตรภาพเก่าน่ะ
นั่นเส้นเก่า
ถนนมิตรภาพเส้น
นั่นเส้นเก่า
เก่าอันนี้คือทางหลวงพิเศษเส้นใหม่แต่ว่า
อันนี้เส้นใหม่
หม่องนี้แล่นคู่ขนานกันมา
เส้นนี้บ่ได้เจาะภูเขา
เออ
เจาะลงพื้น ใส่เสา
พุ่นบ้านนี้เฮาก็พุ่นเด้เบิ่งแน่ตรงยงอ้อมเขาไปพุ่น้
โอ ยสวยสวย
งามหลายพี่น้องเอ้ย
ไฟแม่
โอ้ยามนี้เบิ่งดีเนาะต้นไม้มันเขียวขจีมันเลยเป็นตาออนซอน
คันวังแรงๆแห้งๆมันสิเบิ่งบ่ดีอยู่
โอ้ยมันก็บ่มันก็หดหูแล้วมัน
แต่ตอนนี้มันฝนตกแล้วมันก็เลยซุ่ม
มันเลยซึมต้นไม้กับ
ใบไม้เขียว
ปงไม้เขียวขจี
บนไฟ โอ้ตัวนี้เฮ็ดสูงบางลำตะคองบ่เหลียวเห็นเลย
งาม
เนี่ย
มันเลนสองเลนแล่นขนานกันนี่พูดล่ะบาดนี่
บุญลำตะคอง
พูดน้ำ
ตอนขากลับจังสิเห็นลำตะคองสวย
ฟังทางนั้น
ฟังมันอยู่ฟังทางนั้น
แต่ฟังน้ำเฮานี่ติดกับเขาก็เลยเห็นแต่ภูเขา
ฟังนี่เห็นแต่ภูเขาพุ่นลำตะคองเห็นอีกแล้ว
อ่า นั่นโอ้ยพูดล่ะ
ถ่ายลงไปลำตะคองด้วยลูก เห็นไหมน้ำลำตะคอง
โอ้โห โอ้
สวยมากๆเลย โอ้โห นี่แหละ
งามหลายพี่น้อง อันนี้ซ้ำอยู่ถึงยอดต้นไม้ใหญ่
อลังการ
ถนน
นี่แหละเขาอยู่ต้นไม้สุดยอดของ สูงสูงเพียงยอดต้นไม้นี่ ต้นไม้ที่มันเกิดขึ้นมาจากข้างล่างสูงๆนี่มันอยู่เพียงกันเลยนี่
ครับ
พูดอ่ะ
ข้างๆข้างใต้ก็เป็นถนนเส้นเดิม โอ้ งามหลาย สุดยอดเลยขึ้นไปเทิงเขาเด้บาด
ถนนสายใหม่วิ่งได้สวยหรู
งามหลายพี่น้อง
เห็นแต่อยู่ประเทศจีน บัดนี้มาเห็นประเทศไทย ของจีนเขาก็ เลาะภูเขาลงโค้งลงโค้งแต่มันเสียวแฮงเด้เนาะของเขาเนาะ เขาเฮ็ดริมภูเขาแฮงคัก กะย้านว่าบ่อยาก นั่น ของจีนเป็นตาย้านกว่านี้ ของเฮานี่บ่เป็นตาย้าน
งาม งามแบบธรรมชาติ ถนนก็ใหม่
คราวเดียวก็ฮอดลำตะคอง ถ้าเฮาแล่นข้างล่างนี่บ่ทันฮอดเด้นี่
ทันฮอดได้ สำเพาะว่าเป็นทางหลวงพิเศษ ทางด่วนตั๊ว
มันแล่นได้เร็ว
ทางด่วน แล่นได้เร็ว
คันแล่นข้างล่างนี่ ผมก็สิฮอดวัดหลวงพ่อสรพงษ์
แต่ว่าเพิ่นว่าหว่างนั้นตอนเปิดทีแรกเป็นช่วงบ่แม่นปีใหม่หรือเป็นสงกรานต์ รถอยู่ทางนี้ติดหลายกว่าอยู่ตาราง บาดเทิงปวดฉี่ปวดเยี่ยว เพิ่นว่าหาหม่องสิเยี่ยว หาหม่องสิ
เขาแล่นขึ้นมา
<laughs> มาเที่ยว อยากเห็น บาดนี้รถติด บาดนี้ออกันไป ผมว่าสิบ่ได้ ซุมอยู่ตารางเลยว่าแล่น
แล่นง่ายปานหยัง
แล่นง่ายปานหยัง ตอนเปิดใหม่เพิ่นเลยก็เห่อ อยากมาลองของใหม่คือกันนะ ขึ้นทางนี้ถ้าบ่เห็นเพิ่นเฮ็ดนี่ บาดนี้ขึ้นมานำกัน บาดมันก็ติดต่อบาดไปบ่ได้ บาดนี้ ผู้ลางคนก็อยากจอดชมธรรมชาติ
ผู้ลางคนก็จอดถ่าย
แม่น
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปมันก็เลย
เลยติด
เลยติดต่อบาดนี้รถ
มันก็บ่มีตำรวจมาเคลียร์แล้วเนาะ เพราะเพิ่น
เปิดทดลองอยู่เด้ มุนเอเล่แล้ว
มีคนเคลียร์ให้ก็บ่แย่กัน เอาไปมากันถ่ายกันก็เป็นเรื่อง
โอ้ย พูดจังหนึ่งหนักๆ แฮงๆ นี่ท้องร่วงมานี่แปะสิปลดทุกข์ใส่ถุงหูหิ้วโยนลงตารางพู้นแหล้ว <laughs> บ่มีห้องน้ำเนาะ พู้นน่ะ
อันนี้เป็น
ธรรมชาติของภูเขา
มันไปลงหม่องใด
เฮาสิไปลงปากช่อง ตลาดกลางดง
ตลาดกลางดงอยู่ปากช่องติ ว่าแม่นมันบ่ทันถึงปากช่องตัวกลางดง
กะพู้นแหละปากช่อง
นี่เด้มันกำลังเริ่มลงแล้ว ลงบ่นี่
ยัง อีกไกลเติบอยู่
ถามพ่อใหญ่มันฮอดไสแล้ว
แล้วก็พุ้นล่ะ มันก็ขึ้นมาพุ้นล่ะ รถแล่นบ่ทันเฮาดอก เพราะว่ารถคนละอย่างกัน คันเฮาได้แล่นมันก็จั่งซี้แหล้ว ตอนนั้นเฮาแล่นนำลาวซื่อๆ เด้ น้ำมันฮอดบ่บุกพอครึ่งถัง โอ้ บ่บุกพอขีดเนาะ เฮาแล่นช้า
ก่อน อย่าฟ้าวแล่นหนีจากลาว
พู้นล่ะ ไปถ่าอยู่ตลาด
ลาวสิให้
ไปถ่าอยู่ตลาดกลางดงก็ได้ มันลงไป ลงมาแล้วอะ ลงมาทางเลียบแล้ว
ถามไอ้จีก่อน ฮอดลำตะคองไป ลงแล้วติบัดนี้
นี่ล่ะลงทางเรียบแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ออกไปถนนธรรมดาเดะ
ลงทางเรียบแต่บ่ได้ออก
ยังเป็นถนนนี้อยู่ ยังเป็นทางหลวงพิเศษอยู่
ว่างหันอลังการเนาะ
เออ
เบิ่งดี
ชุมชนอยู่เนาะลำตะคอง
สุดยอดอลังการ อันนี้มันก็เฮี้ยงกันมาเด้กับทางเก่า
แม่น
เด้ทางเก่า ป๊าดเฮ็ดได้เฮ็ดดีเว้ย เบิดหน้าไปบ่หน่อยเด้นี่เบิดหน้าเบิดไหล่เบิดหน้าไปหลาย ปุ่นทางเก่าแล่นสวดๆอยู่
อีก500เมตร โอ้ยอีก5กิโลเมตร
ถึงไหน ถึงทางลงติ
สิแม่นๆลูก ครับผม โอเคครับบานี้นะฮะบรรยากาศธรรมชาติที่งดงาม พี่น้องได้นะครับเห็นอีกมุมหนึ่งของ
อ้าว
ทางหลวงพิเศษมอเตอร์เวย์นครราชสีมากรุงเทพเพิ่นกำลัง สร้างยังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์ครับก็ได้มาพาพี่น้องมาเบิ่งธรรมชาติอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เขาอยู่ไสเนาะ
นะฮะติดต่อยห้อยตามนะครับเพจบ้านหมอลำรัตนศิลป์พาลูกๆไป พักผ่อนหย่อนกายใจครับพี่น้อง นะฮะแล้วเราก็สิมาลุยงานต่อกับการสร้างสรรค์ผลงานฤดูกาล ที่จะถึงนี้ครับ
ไปหาซื้อของ
สู่ หาซื้อของหา ชุด มาเติมเต็มนะฮะน้องๆลูกๆที่เป็นนักแสดงน้องใหม่ก็หลายคนฝากกับพี่น้องเด้อครับเด้อพระเอกนางเอกดาวรุ่งดวงใหม่ นะฮะปีนี้ มีแต่วัยรุ่นครับพี่น้องบางท่านหลายว่าโอ้หมอลำรัตนศิลป์เก่าแก่มาโดนฮอด77ปีสิเขานี่
ลำตะคอง
บ่แม่นมีแต่เชี่ยวหมากพุ่นติสิบ่ได้หาหมากผู้บุรีให้เพิ่นเชี่ยวติหมอลำ บ่แม่นเด้อครับมีแต่วัยรุ่นครับ รุ่นพ่อแม่ เพิ่นก็อยู่เบื้องหลังหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้เป็นคนรุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับมีแต่วัยรุ่นครับมีแต่ดาวไก่น้อยมีแต่ดาวลูกไก่มีแต่ วัยรุ่นๆนะครับกำลังฝึกฝนกำลังหัดกำลังเรียน
ฮอดลำตะคองไป
นะครับขอบคุณพี่น้องติดตามครับขอบคุณครับ